วันนี้เราก็อยู่กับมินิโนกุนเซสเกมมิ่งวันนี้เราก็มี
สวัสดีครับผม
หลอก
แขกรับเชิญครับ ทั้งหมด3,000นะครับ <laughs> วิดีโอเชียคุณ ทุกคนอาจจะรู้จักนะครับ นั่นก็คือ Super Devil TS
CH CH
F E H นะครับ นี่เดี๋ยวพิมพ์ให้ดู
อ้าวเพอตี
SUPPER Super เอ้ย อย่าตีดิ
ใครตีอะ
VIL Super Devil
อยู่ไหนอ่ะ โอ้ย
CH ใช่ไหมครับ
พี่โอเชีย
ใช่
นี่ครับ ก็เป็นอย่างนี้ Super Devil CH นี่ Super Devil T CH อย่าลืมไปกดติดตามและ Subscribe นะครับ
โอเคเรามาแนะนำตัวกันก่อนไหม ว่าใครเป็นตัวอะไร เดี๋ยวมันงง
โอเค
ผมเป็นนารูโตะ
เดี๋ยว
โอเคครับ
ส่วนผมเป็นเบอร์บอย
เนี่ยตัวนี้ท่าทางมันเป็นซาสึเกะ
ไม่ใช่ ชื่อครับ ชื่อ
อ๋อ
จริงครับ ชื่อเล่นครับ
อ๋อชื่อ
นารูโตะครับชื่ออะไรครับ
คุณคือใครครับ
อ่ะตี
ตีครับ ตีน้อยครับ ชื่อว่าก็อดซิลล่าครับ
แล้วผม
มินิโอเชียคุณคือใครครับ
โอเชียครับโอเชีย
อ๋อครับ
อุ้ย
และอีกตัวหนึ่งไปไหนแล้วครับ
โอไบบอยโอไบบอย
เจอประตูมิติ
มันเนียนมากครับ ไปไหนครับวันนี้
ดูนี่เจอประตูมิติ
ชื่อโซโร่นะครับ
คุณชื่ออะไรชื่ออะไร
ผมชื่อว่าเบอร์บอยครับ
เนี่ยเจอประตูมิติ
บอกชื่อชื่อ
เฮ้ยตีเข้าไป
ผมชื่อมินิ
อะไร
อย่าเข้าไปเกือบไม่เข้า
ฟอโดแอนคิว
เออ ชื่อว่าโฟโล่เฉยๆมั่ว
เดี๋ยว
ตีคิดว่ามันเข้าไปหาปีศาจแน่เลยเนาะ
วันนี้เราจะไม่เล่นซ่อนแอบ เออมาเป็นไอ้นี่นึกว่าประตูวาร์ป
เฮ้ย
ใช่ไหมเราไปดูกัน
ไหน
ตอนนี้เราจะมาสำรวจแมปกันก่อนนะ ก่อนที่เราจะ
เฮ้ยทำไมมันค้างอยู่ในนี้เนี่ย อ๋อนี่ไงมาแล้วอ๋อมันวับอีกที อ๋อมันมาในบ้านนี่หว่ากลับกลับกลับ
อยู่ไหนกัน
เอ้ยไหน
กลับไม่มีอะไร
เฮ้ย
เออเฟี้ยวอ่ะเฟี้ยว
กลับกลับกลับ
เอออยากกลับบ้าน
มันเป็นบ้านของยันนาเละใช่ไหม
ตีกลับไม่ได้
น่าจะใช่
นี่เราเล่นเซิร์ฟยันนาเละ เป็นบ้านยันนาเละไปสำรวจ
โอเคออกมาเร็วทุกคน
มีกล่องเพลงด้วย
ออกมาไม่ได้
ล้างมือก่อน
แล้วโด เอ้ยแล้วตีอยู่ไหน
อยู่นี่
ไปกัน
ไปกัน
โอเคสรุป เราโอนายออกกันแล้วคุณตีเป็น คุณตีต้องออกจากเซิร์ฟ
คุณตีต้องออกเลยครับ
คุณถูกเลือกผมขอฟังเสียงคุณ
อะไร
เดี๋ยวครับหน้ามัน
ไป
ไม่โอ้โหย
ใครตีวะโอ้โห
ใครตีอินโดอ่ะ
เออใครตีพี่
คุณตีออกไปเลยครับ
แป๊บติดอยู่ในประตูไม่ตีอยู่เนี่ยจะให้ออกไง เออ ได้แล้ว
โอเค
โอเค
เดินออกสิเดินออกเดินออก
ระหว่างนี้เราก็ไปซ่อนกันนะครับ โอเค
ได้
โอ้วิ่งกันใหญ่ บอกให้เข้าค่อยเข้านะ
น่ะติ
ไม่ได้วิ่งนะครับ
ตี
ไม่ได้วิ่งเลยนะครับ
อ๋อ
ตีไม่ได้ออก
ดีนะครับ ผมบอกเลยผมซ่อนนอกอาคาร ผมบอกเลยผมซ่อนนอกอาคาร นี่ดูกุลซ่อนนอกอาคารเฮ้ย
ใช่เหรอ
จะดูดิโถ ผมซ่อนนอกอาคารบอกเลยครับ วิ่งมันแซง
เดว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 
อย่าลืมกดย่อนะ
กดยอมเพื่อไม่เห็นชื่อ
ใช่ บอกแน่นอนหาไม่เจอ
อย่าเพิ่งเข้านะ
อุ้ยเห็นชื่อใครอยู่ก็ไม่รู้
เอ้ยอย่าเพิ่ง
ไอ้ตี
เอ้ยทำไมไม่ออกวะ
ก็เห็นชื่อใครอยู่ก็ไม่รู้
ออกดีออกออก
อืม
พี่ครับออกครับพี่
มองใต้ดิน
ยังไม่ออกอีก
ตี
แอบ
โอ
เออมันยังออกมันได้หาง่ายๆขึ้น
โอเคครับ
เดี๋ยวเพิ่งใครพร้อมโดพร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
เอาแล้ว
แต่พี่ยังไม่พร้อมเลย <laughs> ยังหาที่ไม่เจอโอเคพร้อมพร้อมพร้อม
Ready go
พร้อมพร้อม
ใครอยู่ใน
เอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยังไม่พร้อมยังไม่พร้อม
ฮะ
ไอ้กุลเข้ามาในโรงเรียน
<laughs> เออ
มันไปซ่อนนอกโรงเรียนมันเกรียนมาก มันมีการเสกเรือด้วยนะ
มันไม่ได้เสกมันมีให้อยู่แล้ว
โอ้ทั้งไอโบไบบอยด้วยไอโบไบบอยด้วยใช่ไหมโอ้ไม่ใช่ลาวาลาวา
โอ้นึกว่า
ลาวา
<laughs> ร้อนร้อน เฮ้ยรู้แล้ว
เจ๊
รู้แล้วเอ้ยอย่าพึ่งนะ
โอ้ยอะไรนิ่มๆวะเนี่ยอ๋อ โอเค
อย่าพึ่งเข้านะ
ใครอยู่ไงใครอยู่ไหน อืม
จะพึ่งดิเฮ้ย
ตีอย่าพึ่งไปนะ ตี
อะไร
ยังไม่พร้อม
พร้อมยัง
เอา
ยังไม่พร้อม
พร้อมยัง
ยัง
ยัง
ไอหมอนี่มันหูอื้อไหมเนี่ย
มองฟ้า
อยู่ด่านฟ้าเหรอ
จะออกไปแตะขอบฟ้า
ขึ้นไปบนฟ้าแล้วค่อยบินลงมา
อือหือ
มันก็ตาย ว่าคนตอนนี้เรายังหาที่ซ่อนไม่เจอเลยเพราะมัน
อืม
หายาก
และเมื่อไหร่จะหาเจอเนี่ย
คุณโนอยู่ไหนครับวาร์ปมาหาผมหน่อย
เอ้ย
เอ้ยเจอ NPC
จัดไปครับ ชุดใหญ่ไฟกระพริบ
Teleport เดี๋ยวเดี๋ยว
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
<laughs> ลืมครับลืม
ผม มินิโอเทียมินิโอเทีย
<laughs> ว่าไปหากอฟิล่าจบเลย
อยู่ไหน
อ้าว
ครับ
คุณโนคุณอยู่ไหนอ้าว
พร้อมยังเนี่ย
คุณโนคุณซ่อนไหนดีครับ ซ่อนไหนดีซ่อนไหนดีซ่อนเอาตรงนี้นะคุณโนคุณ
พร้อมยัง
ยัง
อย่าเพิ่ง
ตึกอื่นไหม
มันเข้าไม่ได้วะ
มานี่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 ทางนี้ทางนี้
มันคืออินฟูครับเฮ้ยทุกคนสามคนสามคนเลยนี่ว่ะ
เอามันตามมา
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ของที่แบกจมูกนะ
แบตเท่าไหร่แล้วครับ
ดูก่อน24
โอ้ยยาวอยู่
คุณอยู่ไหน
เออ
อยู่ตรงนี้
เดี๋ยวแบกหมดเดี๋ยวค่อยซักแบก
เฮ้ย ตรงนี้หาง่ายมันบินได้
ไม่เป็นไร
ลงมาลงมาครับลงมา
ไม่เป็นไรผมไม่อยู่
ได้แล้วเหรอ
เอ้ยอย่าเพิ่งเอ้ย คุณโฟโต้ครับมานี่เข้าไปเลยเข้าไปเลย
ได้แล้วใช่ไหม
ยัง โอเค
ต้องอยู่ตรงนี้
ได้ไหม
ยัง
อืม แอบลงยิมป่ะเนี่ย
เราไม่แอบลงยิงอยู่แล้ว
เฮ้ยตีอย่ามาดู
ดูอะไรดูทีวี สนุกเหรอ
ไม่ใช่อย่า
ตอนหลังมาก
โบลิสนุกเหรอ
เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อย่าพึ่งตี
อย่าเพิ่ง
ก็ดูดู
อ๋อดูนู่นดูนู่น พักคลิปไว้ก่อนก็ได้
พักคลิปก่อนนะครับ
ห้ามขยับ
โอเคครับ ตอนนี้เราก็พร้อมมาแล้วครับ
แอบตรงไหนกันเนี่ย
หาเลย
แต่คิดว่าเจอโฟโดก่อนพวกพี่โอเชีย ตีได้ยินเสียงกินยา <laughs> กินยาล่องหนเหรอ
ไม่กินยาล่องหน พูดตรงว่าไม่กินยาล่องหน พี่ไม่กิน ถ้ากินยาล่องหนนะ พี่ยอมเป็นสปาเลย
เป็นไร
เล่นซ่อนแอบ
ใช่ครับเล่นซ่อนแอบครับ
อะไรมาเลย
โมลีเล่นมาครับด้วยเหรอ อุ้ย
อยู่ไหนกันบอกเดี๋ยวห้องน้ำก็ทางเดินแคบ
ไปกันเลยครับ
วันนี้ใครทำงานบ้าง
หนูทำงาน
ไอ้คนไปแป๊บเดียวเอง10 บาทพอแล้ว
เท่าไหร่นะ
โอเค100
ขอบคุณครับ
แม่200เอาไอ้งบคุณ
คนอ่ะคน
นี่กุ้งชัดเจนดู
โมลิ
เอาไอ้ตี ดูทำไม
โฟโด
อ้าวเขียวแล้ววะ
เขาทำไงก่อนแน่
ยังไม่
ทำไงก่อน
ตีเห็นของพี่ปะเนี่ย
ไม่ได้ถามว่าทำยังไงก่อน
ไม่มันบอกยังไม่ได้
ไอ้กูไม่ได้กินยาล่องหนมันกินยา มันแบบกินยาอื่น
มันบอกยังไม่ได้ทำงานจะได้เงินได้ไงวะ อันนี้กูให้เฉยๆนะ อ๋อ ไอ้เซเว่น
จะเห็นชื่อใครดัง
เออไม่ใช่ชื่อพี่แน่นอน เพราะพี่สายย่ออยู่
ลอกมา อยู่แถวตรงนี้ แปลว่าลงไปข้างล่าง
ตีว่าไม่รู้
เฮ้ยทีนี้เห็นไอ้กงอยู่ตรงเนี้ย เฮ้ยเห็นไอ้กงแล้วอ่ะ
ต้องแปะให้ได้
เอาแปะ
ต้องตี
แล้วไอ้กงมันใช้ยาวิ่งเร็วใช่ไหม
ไม่ใช่
ต้องไล่แปะ หรือไม่ก็ใช้อะไรยิงก็ได้อะ คือต้องให้ตัวเจ็บอะ
ถึงจะได้เป็น คือไม่ต้องซ่อนก็ได้
ต้องหาให้ครบทุกคนด้วยนะ ถ้าไม่ครบ
ต้องยิงให้โดนทุกคน
ใช่ต้องครบทุกคน แต่ว่าถ้าสมมติว่ามีคนยิงตีได้ก็คือตีต้องเป็นต่อ ก็เหมือนว่าแปะ แต่ว่าการแปะนี่ต้องแปะสองทีนะ ต้องโดนยิงสองตีต้องโดนยิงสองที คุณพี่อย่างเกียร์อะ
เกียงอะไร
ถูกใครวะ ตัวใครวะ โอ้ย
ตกใจเลย
ตกใจนึกว่าตัวไอ้ตีแม่งเดินผ่านได้ไงวะ เฮ้ยยางไม่หมดด้วย
ยาผมยังไม่หมดเลย
ยางก็เลยไม่หมด
เฮ้ย ใครทะลุได้ ตีเห็น
เดี๋ยว
ใครทะลุได้อะ
ไอ้กุนเปิดทะลุบล็อก
ไม่ได้เปิด
ใช่เหรอ เมื่อกี้แล้วใครจะทะลุอะ
ไม่ได้รู้เลยเว้ย
มันมีคนนึงไอ้โลกเปล่า
ไอโดแน่เลย
นี่ใครวะ
ไม่ได้ทะลุ
โดสายตาเสียครับห้ามอย่างเงี้ย
ไม่ได้ทะลุ
โอ้โหยิ้มขนาดนั้นใช่เลย
ไม่ได้ทะลุอ่ะโดมันไม่มี
ต้องเป็นเจ้าของเซิร์ฟ
ไม่ได้มา
ของโมลี่เล่นเว้ยแล้วแม็กอะ
นอนหรอกง่วง
นอนไหน
ดูก่อน
อุ้ยอีชิบหาย
เฮ้ย
อีชิบหายอีชิบหาย
เดี๋ยวถ้าเรากลับออกจากห้องไปจังเคลียร์ห้อง
เฮ้ยเจอไอ้กรุงแล้ว
อืม
วิ่ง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 
อันนั้นไอ้พวกตีมันกิน
ทำไมไอ้กรุงมึงเร็วจังวะ
ทีวีได้เลยไม่ใช่หรอก
ซิกแซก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 
ใครเปิด
อะไรอะไรอะไรเอาหายไปไหนอะเอา
ไม่เปิดทีวีเหรอ
ไอ้กรุง
ตีมันแข่งวิ่งหมดแล้ว
เฮ้ยกูจะกินยาวิ่งดิ
โอ้ไม่ได้กิน
ระวังยิง
โอ้ทำไมเร็วอะ
คุณ
อะไร
ระวังเหยียบโน้ตบุ๊กพี่จังนะ
ทำไมเร็วอะไอ้กรุง
เดินเร็วเฉย
มันเปิดวิ่งเร็ว
เปิดวิ่งเฉย
โอ้โหเปิดวิ่งเฉยๆมึงวิ่ง400 เมตรชายเลยปะเนี่ยก็ยิงแบบยิงดักหน้า
ออกไปดิ
ไอ้ตีไม่เป็นแล้ววะตีกินอะไรมาแน่
ตีรู้สึกตีปลายาพิษใส่ตี
ๆ
กินยาวิ่งเร็วแน่ๆเลย
bye bye ครับ <laughs> 11 นาทีแล้วเอาไงดี
โคตรเร็วเลย
ต่อคลิปหน้านะครับ โอเคเราจะต่อ part หน้านะครับ
เฮ้ย
ไอ้กรุงโคตรเร็ว